สบายดี สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ มื้อนี้ก็ออกหากินคือเก่าพี่น้อง มาใส่มองตามที่เฮาเคยไปแต่ละมื้อแต่ละวันนี่แหละเนาะ ใส่แต่ละเทื่อก็พอได้กินได้อยากอยู่พี่น้องเอ้ย คันสิอยู่ซื่อๆก็บ่จักสิอยู่เนาะ เลยมาหากินพอได้ปิ้งได้ป่นได้พี่น้อง มาสองคนคือเก่าเนาะ กับไอ้รอน อีสาเล้งเพิ่นมา ตู้มื้อเช้ากินทันเบิดคือกันดอก มาใส่ไว้
เห็นบ่
มื้ออื่นเช้าเฮาสิมากินข้าวแกงก็เลยมาใส่ไว้เนาะ หัวของบ่าวเอมาหัวเดียวคือเก่า
หัวเพิ่มอีกสองหัว
โอ้ มันสิบ่ 12 โมงว่าละยามเพื่อสิแล้ว
โอ้ พอดีแหละ
มาแต่ ถ้าก็มาแต่เช้าแน่
ยันบ่ได้เด้มื้อ
โอ้ย มันบ่พลาดดอกเฮานี่ เซียนหากิน เซียนบ่ได้ไหนสิไปพลาดปลา มันก็บ่ได้สิยากปานใดพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าเอาหม้อไปจุ่มน้ำซื่อ
บ่ สิเอาหม้อมาใส่เอาปลาแตบ
โอ้
ใส่ผู้นะ ใส่ตัดขาม
เออ แถวข่อยใส่หั่นปลาแตบได้
แล้วตัดขามเลยสองหัวต่อกัน 3 เส้นกับ 4 เส้น
เออ คักแล้ว มื้อสิมากินข้าวแกง มาก้อยปลากิน มาสิก้อยมื้อนี้แหละ มันก็ผิดนัดกัน เพื่อเสียแล้วบ่จัก อยู่แก่งบ้านเฮาคือเก่าพี่น้อง โอ้ ทุกคนเปิดเพลงในแถวนี้ เฮ็ดคือมื้อเช้าไอ้วัด
ออกเลย บ่สิไปซาดำเถอะ
เออ ที่ไม่ได้เอาลงยุ่นให้ ยันบ่ได้ เอามาเอาก็ได้นี่ ซ้ำกินเบิดบ้านเบิด ถ้าไปถือกี่ดี กินเบิดบ้านก็บ่เบิด ใส่กระเจไว้ได้พี่น้องเอ้ย บ่ใส่นี่เจ้าของเขาสิมายืม ของบ่าวเอกก็ได้ลำเตอได้เสียอยู่นี่ ไปพออีกวันหนึ่งอยู่ไสดะบำพู้น เขาขี่แล้วเขาก็ไล่ไปถิ่มเด้อ เอามันบ่ถือบ่ ตั้งแต่โซโล่นี่ โซโล่โซใจ เดี๋ยวใส่สองมือก่อน มา มาพี่น้อง สืบต่อมื้อนี้เนาะ คันว่าได้ใส่หม้องก็ใส่หม้องอยู่นี่ <laughs> สิได้แต่วิวบ่ดีเนาะ คันวิวดีเท่าใดแฮงมาคู่มื้อคู่มื้อ ก็ซ้ำเฮามาคู่มื้อนี่กะ ตัวนั้นก็ยังกินแต่ระเบิด เอาไปปิ้งกินอยู่นะ แซ่บคือหยังนี่พี่น้อง ปิ้งปลาตำบักถั่ว
มองตื้นๆนะ มองชันๆ ปัญหามันถือคือมองเวียดเนาะ
เออ
ให้เอาปลา
โอ้ ปลาขึ้น บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ย ริมฝั่งแม่น้ำเซโดน ภาคนั้นก็บ้านเกียงโพเนาะ ภาคนี้บ้านนาใน ก็ถือว่าใหญ่เติบได้นี่กะ เตียงน้อยลอยข้ามน้ำเซได้พี่น้อง เตียงน้อยลอยแข่งกัน โอ้ผูมันเก่าอีกแล้วเฮ้ย ยาม
ห้องตึ๊ดๆนี่ได้เลย
เออเอาเขาใกล้ๆพังก่อนนะ
บ่นะ
เออแม่นเนาะมันอะไรเนาะมันผุ
ใส่ผู้เอา
เอาปลาแตบ
ใส่เอาปลาแบบมันขึ้นเทิงน้ำนะ มองเข้าไหลมองอันนี้มองเข้าไหลอยู่น้ำคลอง
เออ
แต่เขาใส่ไหลนะ
เออ นี่
สามเส้นสามมอง ใส่ง่าย พอดี สี่หกเจ็ดหัว ผมงอกมาก
ต้องจะจัวหาหก
เจ็ด
เจ็ดผู้
ถึงของมึง
โอ้ เอ้า ผู้หุ่นขึ้นมึงตีผู้ เป็นปลา ไป ใส่ไปพอได้กินพอได้ถ่ายคลิปไปนี่แหละ คนแดมืออื่นเสาซ้ำสีย่ามมืออื่น คะแนนมันออกบ้างมันบกอเนาะ
เออ ก็แล้ว
มันแนวนี่มันสิยามง่าย
มาถึงลิ้น
เออมันสิยามใบอีดอก
ใส่หมองผู้เด้ เอิญมาใส่ผู้ เขาใส่แบบอันนั้นใส่จม
ตัวนี้มันใส่ปอบกันแล้วมันผุอยู่เนาะ อันนี้ มันบ่จม
มันถือก็โอ้ ถือขนาดนั้นตอนใส่น้ำแกงกะ ขันบอลมันถือบอล หาหน้าไม้ไม่ฮะ
เออมันไปตะมันไปหนาน้ำ
กำลังเที่ยง คือกำลังเที่ยงหน้าแข้ง
น้ำดัดหวยมันถือเหมาะแนวนี้คัก เห็นบ่ยามมันนะกันว่าปลาดุกปลาคอไปสิไปทางพื้น ออกโพดไปจักเนาะบ่ออกเนาะ ขนาดมองไงให้บ่ใส่ปานนี่ ไปพี่น้องเอ้ยเอามาเบิ่งกันต่อเนาะ ใส่แนวใดของเจ้าแนวนี่
ฮะ
จะใส่แนวใด
ก็ยากนะไปมองเงามาเลย
<laughs> พูดหยุดเจแล้วพี่น้อง โค้งมากๆแนวนี้ <laughs> โอ้ขากก็ดีเลย หักทางนั้นถือแล้วทางนะ จักปลาอีหยังฮะ เดี๋ยวใส่ได้ไปคือจะปลาแตบแล้วเนาะเพราะปลาแตบพวกนี้มันสีอยู่ทางหน้าน้ำพี่น้องมันไปตามหน้าน้ำเนาะบ่อยู่คือปลาแนวอื่น มองไอ้ผู้ๆนั้นมักถือปลาแตบมื้ออื่นเช้ามันลอกเบิ่งนี่คือสีขาวผุอยู่ แต่เป็นสิตกผุละ ใส่ทะเลพวกหัวนี่
โอ้มันนี่ได้มันเบะ
แม่นบ่ อู้ ปลาขึ้นปลาแก้วได้เนาะ เป็นหัวเป็นหัวเป็นยุ่มเป็นยุ่มพี่น้อง
ว่าปะแตะเหีย
คือสิปลาแตะปลาแก้วแล้วเพราะว่า
แตะ
มันไปตามเนี่ยใส่ไปเลย ถ้าเราดีๆสอดขามพังหัวหอดดูจังเนาะ
ฮะ
คำว่าเห็ดสื่อไปด้วยฮะ
เออใส่ขามพังมาด้วย
ไปเบิ่งกันต่อพี่น้อง
ใส่มองมันซะก่อน
มาพี่น้องต่อใส่หมอกมานเรานี่ หมองเก่าคือที่เดิมเนาะหมองเก่าหมองเดิม ป้ากระบวนได้เลยมื้ออื่นเช้านี่มาหลุดกัน ใส่แต่แจ้พี่ จะไปหอดพังนะผู้เกือบหอดพังนะ เมื่อวาน น้อยหนึ่งนี่แหละ ก็หอด อู้ปลาขึ้น ปลาบวน ปลาบวนหลายๆอยู่ทางล่างเมาเองพี่น้องเอ้ยมันยามันขึ้นอยู่ฮะปลาใหญ่ฮะถ้ามีมองใหญ่ๆใส่แถวนั้นได้ครับ มองใหญ่ๆปลาพวกปลานี่เขามองยังวะเคิน
7 เส้น8 เส้น
สูงสุดว่า8 เซนฮะ
10 เส้น15 16อยู่ตรงนี้
โอ้เฮ้ย อยากซื้อไว้เจ้าหัวหนึ่งเนาะพอได้ใส่ปลาใหญ่เนาะ มาทิมใบแซ่ใบแถวนี้ ถือตัวหนึ่งก็คุ้มค่าเลยพี่น้องเอ้ยตัวใหญ่นี่
หาส่งทางนี้
เห็ดเลยเห็ดอีกแล้วเว้ย ตามเพื่อออกไปไกลกันบ่ได้ ใส่เหลียบพังมาพี่น้องเลย ตื่นๆเลยแค่มันนี่คือตื่นๆนี่ มาหมองนี่โอ้ดีผัวดีผัว งูหอดอยู่ ขามาใกล้ๆกับพังเนี่ยมันไปขี้เห็นขี้ดิน มาหมองนี้ดีผัว เพราะมันเป็นหนาผาทางนี่ เอาใส่ใบพอได้กินได้อยากมื้ออื่นเขาก็มากินข้าวแกงก็ได้ว่าพากันมาใส่ใบพี่น้องเลย มากมาสวยๆแล้วก็ยามมาเลย โอ้ปลาป่านตัวนั้นเอาออกเลย ตัวหนึ่ง
มันเนาะ
เขาว่าสอนกุ้งท่านี้คือสิไหลบ่มันเป็นฐานเนี่ยนี่ เมื่อวานเนี่ยมองคนยังบ่ได้ใส่หมอง ผู้ทางกับบ้านแฮอยู่ผู้ ได้อยู่บ่ คนหลายหลาย ทางลมแห้งมีแต่หมอง ไปพี่น้องกลับ ใส่เรียบร้อยแล้ว นี่ของมาเออยู่นี่เนาะหมองอยู่นี่ เดี๋ยวพูนต่อไอรอนมาเลยเนาะ
ที่ก็ปั่นเสาอีบ่มองเอบ่ละ
มันเหมือนหม่องมานเด้มันเบิดเด้
ใส่มองหัวเดียว
มื้อเช้ายังพอได้กินอยู่ ของเจ้าแล้วบัดสีแบบ ฉะนั้น เราใส่คือง่ายแต่ว่าเขาใส่คือยากยาก ผู้ดีคำพี่น้องเอ้ย ผู้ดีทำนี่เนาะ มือคือมาใส่มือทั้งมีทันจนมืดจนบ่เห็นหง เผาหัวเผา ความจากลงนี่ โอ้ ถึกซะถึกซะเด้พอมาเอง น่าสิบ่เห็นปานใด เขาใส่ขามผักเนาะ
มองใหญ่เลย
ตัดน้ำด้วย พอใส่แคมพังแคมพังนั่น แถวนี้เนาะมีคนไหม หัน ที่แถวนี้แหละ เห็นอีพอแล้วมาใส่กับอีพอมีคนใหม่แถวนี้นี่ โอ้ มองไอ้รอนนี่ใช่เนาะ หูเนาะ กะยังใส่หยะศีรษะแท้ ไปพี่น้องกลับกลับมื้ออื่นเช้าเอามากินข้าวแกงคือสิบ่พลาดดอกมื้ออื่นเช้านี่เพราะคือสิได้มาได้แหละ ว่ามื้อเช้านี่ผิดพลาดทางเทคนิคหน่อยหนึงนี่แหละปลาใหญ่ขึ้นอยู่นี่แหละมาผันมองเอวละจักบาทแน่ มีโอกาสสิซื้อมอง มามองง่ายๆเนาะพูดละให้เขาแล้ว สิสู้ไว้แต่ว่าปี เอาจัก8เส้น9เส้นนี่ มามันถิ่มไว้แถวนี้คือเขาเนาะ ใส่ขามผักขามผักไหลตัวหนึ่งสองตัวกันห่วย กลุ่มกินแล้วพี่น้องเอ้ยโตง่ายๆ เพราะว่าอยู่เทิงหันเขาอนุรักษ์ป่าไว้เนาะเป็นว่างสงวน ยามนั้นมันก็ ค่อยไล่ค่อยหลอดมาแถวนี้แหละมันคือสิมาได้แหละเพราะว่าแม่น้ำมันก็ต่อกันอยู่ แถวนี้คือสิของเนี่ย
มึงพูดอะไรวะ
<laughs> พูดไปเรื่อยๆ มันน่าเสียวงูมาถิ่มใส่นี่ เออเอายังก็เอารอบ มันมางูเอารอบมาถิ่มใส่ พูดจันทร์ฮะ ปลาเครื่องเข้าไปเลย นี่แหละของไอรอนที่ของอยู่นี่แหละนี่
ของกระหมดอีกแล้ว
เออหมดซะจ้ะ
เอาอุ่นจันทร์มาหนักเพิ่นมาหมด
<laughs> แล้วสิหมุดบ่เห็นแล้วบ่เคยลงน้ำ
นั่งกลางเลยผมนั่งกลาง
ค่ำแล้ว มาพี่น้อง มาลุ้นของเบาเอต่อเนาะอยากพอไอ้ดอดมันเครื่องกระสอบแล้ววะของเจ้า
เกือบครึ่งกระสอบ ถือม่องสองหัวสามหัวนะ
นี่
ได้บ่พอ10 โตอีบ่ละ
ว้า ถูกไปเกิน
ใส่ตื้นๆนึงนะพี่ว่าเข่านี่
ถูกไปเกินไป
โอ้ ใส่เอาหยังเฮ้ยปาฏิทีน
คือบอกว่า เอ๊ะของนะ
มันก็ขี้หินนะ ก็หนาผัก เพราะมันเป็นหินเป็นหนาผักไว้ นี่ โอ้ตัวหนึ่ง เอ้า หิมใช้กระสอบนี่
อะไรที่นี่ทีมกระสอบโอ้โห แต่แดะ เลยนะ
นี่มันอยู่หนาผาตื้อๆเลยลงมาเลย มันก็หนาผาซื้อ นี่ โอ้ อย่าบ่ได้เดืองเด้อมองอีบ่ลาวนี่ นี่ ตัวที่สองเนาะ นับโตก็ยังละ
อย่าพาว่าตีนะอายเขา แม่นอยู่บ่
ปกติมองหน่อยมันยังถือก็มองกูแต่ว่า
เออ มองนี้มันมีปลามีปูบ่
บ่มองนี่
เบิดหม่องมันเนาะ เป็นพวกรู้จัก
มันแฟนเพราะ เนี่ยนี่นะใส่บ่ของมันก็บ่ถือ
เอ๊ะ
อย่าแต่มองของเฮ้ยมึงอะ
อยู่หันมันยัง
ปกตินี่หวยมันบับๆอยู่ไหน เนาะ ปลาเขาดิ้นหลับดอกเนี่ย โอ้เลยเลยเด้ปลาบูปลาบูอู้เออนี่เดือดมาเนาะ เดือดมาแล้วเดือดมาแล้ว
มันเสียบ่ได้ใด
เสียชื่อเนาะเสียชื่อไปแล้วเนาะ มอนะฮะมันตื่นแน่
เมื่อกี้พอ โทรศัพท์กระดังเลย พอเขาไปดักคลองอะไรประจัก
บ่ได้อยู่หน้ามื้อนี้เนาะ บ่ได้กินน้ำเย็นๆซะ
ห่อนแดดดีไปหรอกเลย ฮะ
บ่ได้กินน้ำเย็นๆซะเนาะมื้อนี้เนาะ
เมื่อแต่นี้ยังกิน
นี่โอ้
เมื่อแต่นี้ยังกินเนาะกินเป๊ปซี่ ผมงงกับอยู่นี่อยู่
ปลาสกางปลาเพี้ยนไผ่ ปลาอะไรเลย
โอ้
นั่นก็คักอยู่ดอกหน่อยเนาะ โอ้เพิ่นก็โธ่โหกันเดียวนะมันก็จะว่าโอ้พี่บอกข่อยว่าเรียมึงจะมาแล้ว
ว่าได้ข่อยนี่กะ มาใส่หม้อบ่ได้ปลา บ่สิบ่ลงน้ำจักเทื่อเด้อ นี่
ไฟช็อตมานำอีกแล้ว ห้องไฟปะ
มันข่อยบ่ดัง โอ้ยของนะบ่จัก นี่ ภาษาป่าพี่น้องเอ้ย
ข้อยแหน่ยังว่าฮ้วย
เติมนิดก่อน
เอ้ยคอขาดเลย มัดออกมัดออก ไว้
เติมแล้วเติมแล้วเห็นบ่
เขาใช่ไหม
โอ้
แน่
เรียบร้อยโอ้มันมาพูดวะ
บ่
โอ้อีบ่าวละ ปลาตายก็ให้ปลาไป เมื่อยดิ
เอาไหมเอาไหม
ลงหมดลงหมด
<coughs> เดี๋ยวก็ยกขึ้นมาปลาใหญ่ๆดิถามดิน
นี่เยอะที่สุดล่ะ
แม่นบ่ เออไปเอาอยู่ท้ายพุ่นแหละ โอ้ บ่มานแถวนี้เนาะ เออเอาไว้
หลอดไหม บ่แม่น
เออถือแล้วขอเฮ็ดครับ ฟาดไป
ไปทางไหนก็ไปซะ
ร้อยฟองนะ
โอ้ยท้องจะตื่นก่อนหนาพักซื่อๆหนามเพียงแอวมันว่าจะบ่ถือ หนามเพียงหัวเข่า
หัว คือสีดับตัวไหนพี่น้องเลยคุ้มคอยนี่
ได้บ่พอสิบ
ว่านั่นแหละ เอาหูเดียวยังได้ อีกขาบเดียว แรงมาใส่เอาไหม
ถือว่ากลุ่มปากตัวเองเนาะ กลุ่มปากหมู่นั่นก็สิบ่ไหล
สมปีกหนึ่งพอ ไอ้ยังได้สีดับเกลือดอนได้ แบกเอาหัว นับไปเลย เอา อย่านะ
หมอนมันขาดนะฮะ เยอะ สาวไหวๆก็บ่เห็น บาด น้องเอ้ย
ขึ้นแล้ว
มันบ่ถือเฮ้ยแค่นี้เฮ้ยถ้าต้อง
ไกลคอนมันไป
ไปบ่เริ่มแต่ซุ่มนี้ไปดีแหะคอนไปเลยเนาะ เบื้องนี้แบบบิดหาดนี่นะนี่เอ นี่มันเริ่มบิดหาดเลย
มันตื่นเนาะมันเปลี่ยนพอ
เริ่มต่อไปเลยบัด พัทไส
เห็นว่าไงถือเห็นว่าแถวนี้
แค่นี้มันเลิกแน่เลย เป็นว่าขอให้มึงเข้าฟังหามันบิดหาด มันก็ถือแน่ มันเป็นแต่ถือกระหูดูนะแน่มึงกระหูเลย ถ้าบอลเป็นทีน สุดเลยเนาะบาทนี้เนาะ เอาเบิ่ง เฮ็ดแจ่วหน่อไม้ส้มมานำนะ
เจ้าบ่ เฮ็ดมาแล้วบ่
เฮ็ดมาน้อยเดียวนะ
กินบ่ได้ดอก
เรียบร้อย
เฮ้ย ประมาณคือดอนเว้ย เอ้า เบิดละ นี่ปลา จานเอ้ย ครบหลายๆ
ประมาณน้ำมัน
นี่ อึดยังปลา ตกใส่เนาะ
ปลาน้ำมันอีกไหม
นี่ละ
โอ้ จะเก็บผักหอม จะเก็บผักเหม็น
นี่ปลา คืออยู่บ่เจ้าวะ
คืออื่นเลย
กินทางไหนกินนั่นละ สิได้สัก
ปลาไอ้ช่าง
เนี่ยบักเอ เอามาน่ะ เอามาน่ะ ไปตีหม้อ
เฮ้ย
ปลาพาน
เอาแห้งแซ่บ
แซ่บบ่วะ
ปิ้งกินแซ่บบ่แซ่บ
มันเป็นมัน
โอ้ ได้รับรอนมาละว้า มันอันนั้นเขาบักเอซื่อๆ ฮะ นี่ของข่อยนี่
โอ้ แล้วมาอุตส่าห์เก็บผักมาแล้วมา
เสื้อไฟ
หลายเติบพี่น้องเอ้ย
เขาบักเอได้ใช่เหรอ ของข่อยไปสิผู้ นี่จะโตบักง่าย
ๆ มองไปกระสอบบ่ได้ไม่ใช่
โอ้ย
นี่อ่านปั๊บ นี่อ่าน ปิ้งกินแซ่บเลยนี่
ปลาบู ปลาบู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  อ่ะ
นิดหน่อยนะเมื่อเนาะ ปิ้งปลาพี่น้อง สดๆ เลย จะมาจากเมืองยาง ไหม้ไปเลย น้าหยอกไปบนนี้ผม เอา ลูกบาดนี่ โอ้
เดียวมันนะ
ข้างนี้ก้อย ก้อยปลา โอ้ย เห็ดนะเว้ย
นี่แหละข่อย
โอ้ ข่อยขอผ่านซะ บ่ได้บ่ได้
คักเว้ย
มวยนะ
บ่ได้ได้ครับ รอดมาใส่น้ำผึ้งมานะเพราะว่าน้ำผึ้งยังอยู่
โอ้ยอีเอ้ยมันคออ่อนได้
เอา
กินน้ำเพิงน้ำเพงอยู่นี่
โอ้ยปลา
ปรุงคักแล้วบ่เนี่ย
เอา นี่ จะได้ คักอยู่เนาะ ก้อยใส่หมดแดงพี่น้อง ปลาไปยามะไก่ดอนของยา ตอนถอกคงคอยถอกนกเนาะโอ้ อุตส่าห์เก็บผักมาแล้ววะ
อย่างนะ
ไปเดี๋ยวขาตัวเหือ มาพี่น้องไง ก้อยปลาปีงปลาแล้วก็เจียวหน่อไม้สมเนาะ
เอาเลยพี่น้อง ก้อยปลาเลย
ปลาพวก
ทางเอาให้นะ ผมกินบ่ หมุดแดง
ตอนนี้ใหญ่เลยคนหนาประเทศเนาะเจ้าใหญ่ คักแล้วคักแล้ว
กินอยู่น้ำเสะด้วย ไม่ใช่เนาะ กินอยู่เพื่อนมาแซ่บเลย
มันซุ่มก็มีนะ
หาจังไงปลาบู ปลาทุก แค่ไหนเนาะ ครับ ไม่มีไข่นะเลย แดงครับ
ไม่ได้ทำมันเดียวเด้อเอา
แซ่บบอน มึงใหม่
แซ่บเลย โอ้ใส่น้ำอ่อยหน้ากว่า
คักคัก
อ่ะพี่น้องขอตัวกินข้าวกันเนาะ มากินข้าวแกงมานี่แซ่บ
ได้
โอ้ตัวสตอรี่มันต้องมานะแบบนี้